ต้องบอกว่านักร้องดังค่ะมีการเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลด่วนนะคะแล้วก็ให้เฟื่อนเนี่ยเป็นตัวแทนร้องเพลงแทนให้ค่ะแน่นอนว่าคนคนนี้นะคุณผู้ชมคะเป็นคนที่หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีค่ะก็คือนุ๊กธนดลหรือว่านุ๊กธนดลสิริแววค่ะโดยเขาเนี่ยก่อนจะเข้ามาเป็นศิลปินในบ้านสิงห์มิวสิกนะคะเจ้าตัวก็เหมือนมีการมาร้องเพลงแข่งขันในรายการชุมทางเสียงทองแล้วทำให้เหล่าบรรดาแฟนๆค่ะก็มาจับจิ้นกันกับนักร้องสาวเท่ก็คือป๊ายปายโอริโอนะคะจนเกิดเป็นคู่จิ้นที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็เป็น เอฟ ซี โอ้โหเรียกได้ว่าหลายคนชื่นชอบมากๆเลยนะคะโอ้โหตอนนี้คือโด่งดังอ่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะไปออกงานที่ไหนก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยตามไปให้กำลังใจทุกที่เลยล่าสุดค่ะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยต้องขอส่งกำลังใจให้กับนุ๊กธนดลด้วยนะคะเพราะว่าได้มีการแอดมิทที่โรงพยาบาลค่ะเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะนุ๊กธนดลเนี่ยก็มีงานคอนเสิร์ตที่จังหวัดอยุธยาค่ะในธีมลอยกระทงซึ่งพอไปถึงที่งานเนี่ยร่างกายไม่ไหวนะคะต้องบังคับให้ไปโรงพยาบาลเลยหลังจากที่ตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณหมอก็ แน่นอนไม่ให้ไปงานต่อค่ะให้แอดมิทด่วนเลยเพราะว่าร่างกายเนี่ยอ่อนเพลียมากๆเลยนะคะหลังจากนั้นนุ๊กธนดลเนี่ยก็มีการขอขอร้องคุณหมอหลายต่อหลายรอบนะคะบอกว่าเนี่ยอยากจะขอไปที่งานแบบไม่ร้องเพลงก็ได้ไปนั่งเฉยๆก็ได้อยากจะไปให้กำลังใจเพื่อนสนิทอย่างป๊ายปายที่ต้องมีการร้องเพลงคนเดียวนะคะแล้วก็มาลอยกระทงกับพี่ๆแฟนคลับซึ่งภายในงานค่ะป๊ายปายก็เป็นตัวแทนลอยกระทงร้องเพลงแทนนะคะในขณะที่แน่นอนว่าก็มีโมเมนต์ประทับใจค่ะเพราะว่าทางด้านของนุ๊กธนดลเนี่ยก็มีการวิดีโอคอลมาหาคุณผู้ชมคะจากโรงพยาบาลเลยวิดีโอคอลเข้ามานะคะทางนี้ทั้งนั้นค่ะอาการของนุ๊กธนดลเนี่ยต้องบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วคือนุ๊กเนี่ยพักผ่อนน้อยแล้วก็เป็นภูมิแพ้แต่เดิมอยู่แล้วนะคะคุณหมอก็จึงแจ้งให้แอดมิทเพราะว่าอาการอ่อนเพลียมากก่อนที่จะมีการดูอาการแล้วก็อัปเดตผลตรวจเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะอย่างไรก็ตามนะคะถือว่าใช้ร่างกายค่อนข้างจะหนักเหมือนกันอยากจะให้คุณนุ๊กพักผ่อนค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยนิวเองเนี่ยต้องขอเป็นกำลังใจให้นุ๊กหายป่วยเร็วๆแล้วก็กลับมาเป็นขวัญใจของ เอฟ ซี เหมือนเดิมรีบๆแข็งแรงเพราะว่า เอฟ ซี คิดถึงมากๆแล้วก็เรียกได้ว่ากลับมาร้องเพลงทำให้แฟนคลับชื่นใจเร็วๆนะคะ